จัดไปตามคำเรียกร้องนะครับ เครื่องโม่น้ำแข็งสแตนเลส ขนาด 2 กั๊กนะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 9 แรงนะครับ เราเอามาใส่โม่สแตนเลสนะครับนี่ครับเป็นเครื่องยนต์ นะครับการดูแลรักษาก็เหมือนเดิมครับ ประแจเบอร์ 14 ใต้มอเตอร์ไซค์ถอดออก แล้วก็ใส่จระบีนะครับ ก็แปะไว้เหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ จระบีมีอยู่2ฝั่งนะครับ ข้างในก็จะเป็นฟันเดี่ยวนะครับ ฟันเดี่ยวคือเน้นแช่ผักแช่ปลานะครับ ถ้าฟันคู่ก็จะเน้นร้านชากาแฟนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถปรับได้4ระดับเหมือนเดิมนะครับ ปรับได้4ระดับเหมือนเดิม ตัวนี้การใช้งานก็ง่ายๆครับผม สามารถเอาติดรถนะครับรถ ที่เราส่งน้ำแข็งนะครับรถ6ล้อหรือรถกระบะเงี้ยเราใส่ ถ้ารถกระบะก็อาจจะใช้1กั๊กก็ได้ครับ ตัวนี้เป็น2กั๊กนะ ใหญ่หน่อยครับ ก็ใช้งานก็ง่ายๆ แค่เปิดสวิตช์ เครื่องก็จะทำงานเลย นะครับ เปิดสวิตช์เครื่องก็จะทำงานเลยง่ายๆแบบนี้นะครับ พอดีว่าพื้นที่มันตั้งเอียงๆหน่อยนะครับ ปิดก็แค่ดับสวิตช์ ตัวนี้ไฟดับก็ใช้ได้ออกต่างพื้นที่ก็ใช้ได้ผู้หญิงอยู่บ้านก็ใช้ได้นะครับ ง่ายๆเปิดสวิตช์ เครื่องก็ทำงานเลย ครับ โอเคนะครับ อ้าวสามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ มีสินค้าพร้อมส่งนะครับไม่ต้องรอครับ โอเคครับผม